สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
You know the plastic seat? The plastic, I bring that down, right?
Yes.
And would you come out at night and I put a nice coat on you so you're warm,
วันนี้มาตินพา
and hubby's going to dive in.
มาเที่ยวที่ Okari Beach กันจ้า ระหว่างทางสวยงามมากทุกคน มีฟาร์มวัวที่เป็นเนินเขาสวยๆ เหมือนในหนังที่เราเคยเห็นกันเลยอะ วันนี้เหมือน Dream come true นะคะ ฝันที่เป็นจริง นี่ค่ะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ระหว่างทางที่จะไป beach นี้ ซึ่งห่างจากบ้านมาตินแค่ไม่กี่โลเองค่ะ เหมือนเรานั่งมาไม่ถึง 10 นาทีเลยนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างทางมันก็จะเป็นฟาร์มสวยๆแบบนี้ มันเป็นบรรยากาศที่เจ๊กิมแบบชอบมากๆเลยอะค่ะ มันเหมือน mix ระหว่างทะเลสวยๆ แล้วก็เนิน เหมือนเนินแบบเนินเลี้ยงวัวเนินอะไรแบบกว้างๆอะค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็น background ที่เป็นแบบภูเขาสูง โอ้ perfect มาก แล้วยิ่งวันนี้ก็คือเป็นวันที่อากาศดีมากๆค่ะ นี่ระหว่างทางก็ประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะมันจะเป็นแบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ขยะขยะไม่ต้องหาเลยนะ
Yeah.
ไม่มีจะไม่ same as Thailand เลย ไม่เหมือนกันกับประเทศไทย
See what happens, baby.
แล้วเป็นวิวที่แบบดีมาก คือในวันที่มี
When we come down here, I
แดดจ้าๆแบบนี้ค่ะ ทะเลมันจะสวยมาก แล้วก็คนนิวซีแลนด์นะคะ จะนิยมมาที่หาดเหล่านี้เพื่อที่จะมาเล่นแบบพวก surfboard paddle board หรืออะไรต่างๆ นานากันนะคะ เป็นกิจกรรมที่เขาชอบมากเห็นไหมนู่นไกลๆนี่เขาบอร์ดกันแบบ surf กันแบบสวยมากนะคะ แล้วผู้ชายก็อดไม่ไหวเช่นเคยจ้ะ หนุ่มชาวเลก็โหยหาน้ำทะเลเค็มๆนะ นางบอกว่าแบบวันนี้เข้ากะดึกมาเหนื่อยๆอยากได้ความสดชื่นจากน้ำทะเลแบบเย็นๆนะคะ อยากได้คลอไรด์ <laughs> จากน้ำทะเลบ้างนะคะ ดำผุดดำว่ายอยู่คนเดียวแป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้เล่นอะไรนานหรอก แต่ว่าเขาอยากได้ความสดชื่นมากกว่านะคะ โดนน้ำทะเลสดๆ เย็นๆ แล้วก็กลับมานะคะ เอาสิ คนชอบอะเนอะ <laughs> ทางเราก็แบบเจ๊กิมก็ตลกเหมือนกันนะว่า นี่คือแบบไปเที่ยวทะเลแต่ว่าเจ๊กิมใส่เสื้อไหมพรม <laughs> กางเกงขายาวใส่ถุงน่องไปด้วย คนที่อยู่หาดเขาก็มองเจ๊กิมใหญ่เลยว่าแบบอีนี่แบบผิดกาลเทศะหรือเปล่า แต่เอาจริงๆคือมันก็เย็นนะ 15 องศามันก็ไม่ใช่แบบ ไม่ได้ว่าร้อนอะไรบ้านเราก็คือหนาวเลยแหละนะ ก็ no สน no care เลยจ้ะ เอาความปลอดภัยของร่างกายตัวเองไว้ก่อนนะคะ นี่เล่นน้ำเสร็จกลับมานางก็เดินกลับมา <laughs> อย่างน่ารักนี่ค่ะ บรรยากาศวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ก่อนกลับมาตินก็ถ่ายช็อตแบบสวยๆไว้ให้เจ๊กิมด้วยนะ เป็นช็อตที่ข้างหลังเป็นคนเล่น paddle board กัน